คำศัพท์คือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุด ในตอนแรกคือพระวจนะและพระวจนะอยู่กับพระเจ้าและพระวจนะคือพระเจ้ายอนหนึ่ง หนึ่ง คำว่าคือสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดในชีวิตพระวจนะของพระเจ้าสำคัญมากเข้าใจสิ่งนี้พระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งบนโลกนี้ผ่านและโดยพระวจนะของพระองค์และไม่มีสิ่งใดถูกสร้างขึ้นโดยปราศจากพระวจนะฮาเลลูยา เราสามารถดำเนินชีวิตเหนือธรรมชาติตามพระวจนะของพระเจ้าได้ทุกวันเพราะเรามาจากพระวจนะทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระวจนะและพระวจนะเดียวกันนี้ของพระเจ้าคือพระเจ้าพระคัมภีร์กล่าวไว้ในปฐมกาลหนึ่ง หนึ่งถึงสาม ในตอนแรกพระเจ้าทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและโลกบัดนี้โลกไร้รูปทรงและว่างเปล่าความมืดอยู่เหนือพื้นผิวของส่วนลึกและพระวิญญาณของพระเจ้าก็วนเวียนอยู่เหนือน้ำและพระเจ้าตรัสว่าจงมีแสงสว่างและมีแสงสว่าง พระเจ้าไม่ได้แตะต้องสิ่งใดหรือสร้างสิ่งใดๆทางร่างกายแต่พระองค์ตรัสถ้อยคำสิ่งสร้างทั้งหมดก็เกิดขึ้น นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่าทุกสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยพระองค์และไม่มีพระองค์ก็ไม่มีสิ่งใดสร้างขึ้นยอนหนึ่ง สาม พระวจนะของพระเจ้าสร้างโลกพระวจนะของพระเจ้าทรงสร้างทุกสิ่งเราสามารถเริ่มสร้างโลกของเราใหม่ได้โดยการพูดและโดยใช้หลักการเดียวกันของการสร้าง โลกนี้เป็นความคิดและความคิดของพระเจ้าเราเป็นผลผลิตจากพระวจนะของพระองค์ และพระเยซูเป็นพระวจนะของพระเจ้าที่สร้างขึ้นจากเนื้อหนังยอนหนึ่งนาฬิกาสิบสี่นาทีกล่าวว่า พระวจนะกลายเป็นเนื้อหนังและทำให้พระองค์สถิตอยู่ท่ามกลางพวกเราเราได้เห็นพระสิริของพระองค์พระสิริของพระบุตรองค์เดียวผู้ทรงมาจากพระบิดาเต็มไปด้วยพระคุณและความจริงฮาเลลูยา พระเยซูเป็นความคิดและความเห็นของพระเจ้าที่สร้างขึ้นจากเนื้อหนัง ดังนั้นเมื่อคุณต้องการมีความคิดว่าพระเจ้าคิดอย่างไรให้คุณมองไปที่พระเยซูพระองค์ตรัสในยอห์นสิบสี่ เก้าใครก็ตามที่ได้เห็นเราได้เห็นพระบิดาสรรเสริญพระเจ้า เมื่อคุณเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าคุณเข้าใจที่มาของเราเรามาจากไหนและคุณภาพชีวิตที่เราควรอยู่บนโลกนี้เราไม่ได้เป็นเหยื่อหรืออุบัติเหตุในโลกนี้เราเป็นความคิดของพระเจ้าและเป็นผลผลิตจากพระคำของพระเจ้าพระคัมภีร์กล่าวไว้ในยากอบหนึ่งนาฬิกาสิบแปดนาทีว่าด้วยพระประสงค์ของพระองค์เองพระองค์ทรงนำเราออกมาโดยพระวจนะแห่งความจริงว่าเราควรเป็นผลแรกของสิ่งมีชีวิตของพระองค์และหนึ่งเปโตรหนึ่ง ยี่สิบสามกล่าวว่าเพราะคุณได้บังเกิดใหม่ไม่ใช่จากเมล็ดพันธุ์ที่เน่าเสียง่ายแต่ไม่มีที่สิ้นสุดโดยพระวจนะของพระเจ้าที่มีชีวิตและยืนยงฮาเลลูยานี่คือการพูดถึงบุตรของพระเจ้าที่บังเกิดใหม่ทุกคน เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่ให้เราเป็นชนชั้นสูงในทุกสิ่งคำว่าผลไม้แรกข้างต้นหมายถึงสิ่งแรกและสิ่งที่ดีที่สุดเป็นความคิดของพระองค์และพระประสงค์ของพระองค์ที่ให้เราดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะเราถือกำเนิดมาโดยพระวจนะของพระเจ้าและชีวิตของเราก็ไม่สามารถมีอะไรน้อยไปกว่าชีวิตของพระคำของพระเจ้าซึ่งเป็นชีวิตของพระเจ้ายิ่งคุณเข้าใจสิ่งนี้มากเท่าไหร่ความกล้าของคุณก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเพื่อชีวิตคำเดียวกับที่กลายเป็นพระเยซูให้กำเนิดเรานี่มันนอกเหนือจากศาสนายิ่งคุณรู้จักคำศัพท์มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งรู้จักคุณมากขึ้น เท่านั้นฮาเลลูยา พระเยซูตรัสถึงคุณภาพชีวิตที่ทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าควรมีชีวิตพระองค์ตรัสในมาระโก สิบหก หนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งแปด ว่าสัญญาณอัศจรรย์เหล่านี้จะมาพร้อมกับผู้ที่เชื่อพวกเขาจะขับผีออกในนามของเราและพวกเขาจะพูดเป็นภาษาใหม่พวกเขาจะสามารถรับมือกับงูได้อย่างปลอดภัยและหากพวกมันดื่มอะไรที่มีพิษมันก็จะไม่ทำร้ายพวกมันพวกเขาจะสามารถวางมือบนคนป่วยและพวกมันจะหายเป็นปกติ ฮาเลลูยานี่ไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราไปสวรรค์แต่เป็นหมายสำคัญสำหรับผู้เชื่อทุกคนบนโลกนี้เราไม่ธรรมดาเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและพระคัมภีร์กล่าวไว้ในหนึ่งยอห์นห้า สี่สำหรับทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าเอาชนะโลกนี้คือชัยชนะที่เอาชนะโลกแม้กระทั่งความเชื่อของเราฮาเลลูยา เมล็ดพันธุ์ของพระเจ้าอยู่ในเราและไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้ที่มีอำนาจเพียงพอที่จะฉุดเราลงเพราะพระองค์ที่อยู่ในเรานั้นยิ่งใหญ่กว่าพระองค์ที่มีในโลกหนึ่งยอห์นสี่ สี่ฮาเลลูยา หากคุณกำลังอ่านข้อความนี้และคุณยังไม่ได้เกิดจากพระเจ้าผ่านพระวจนะของพระองค์ฉันขอเชิญคุณตอนนี้เพื่อให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าแห่งชีวิตของคุณเพื่อที่คุณจะได้สัมผัสกับความสมบูรณ์และคุณภาพชีวิตของบุตรของพระเจ้าที่นี่บนโลกและหลังจากนั้นเมื่อต้องการทำสิ่งนี้โปรดเลื่อนลงไปที่คำอธิษฐานเพื่อความรอดภายใต้การให้ข้อคิดทางวิญญาณนี้และรับคำอธิษฐานที่มีความหมายด้วยสุดใจของคุณและปาฏิหาริย์แห่งความรอดจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรคุณ เจ็ด ความคิดของสมบัติที่ต้องทำ หนึ่ง พระวจนะของพระเจ้านั้นสำคัญมากทุกสิ่งที่ทำผ่านเขายอนหนึ่ง หนึ่งถึงสาม ปฐมกาลหนึ่ง หนึ่งถึงสาม สอง คำพูดกลายเป็นเปลวไฟเพื่อแสดงให้เราเห็นว่าเราเป็นใครและทำอะไรได้บ้างยอนหนึ่งนาฬิกาสิบสี่นาที สาม พระเยซูเป็นความคิดและความคิดเห็นของพระเจ้าและเมื่อคุณต้องการรู้ว่าพระเจ้าเองเป็นอย่างไรหรือคิดเกี่ยวกับตัวคุณคุณมองไปที่พระคำพระเยซูยอนสิบสี่ เก้า สี่ เมื่อคุณเข้าใจพระคำของพระเจ้าคุณก็เข้าใจคุณหนึ่งเปโตรหนึ่งนาฬิกายี่สิบสามนาที ห้า เราเป็นผลิตผลของพระคำและเป็นพระเจ้าสำหรับเราที่จะเป็นชนชั้นสูงและดีที่สุดในทุกสิ่งยากอบหนึ่งนาฬิกาสิบแปดนาที หก เราเป็นคนเหนือธรรมชาติและไม่สามารถต้านทานได้เพราะพระคำเดียวกันที่พระเยซูให้กำเนิดแก่เรายอนหนึ่ง หนึ่งสองถึงหนึ่งสี่ มาระโกสิบหก หนึ่งเจ็ดถึงหนึ่งแปด เจ็ด เราได้ครอบงำโลกนี้และมันเป็นการดูถูกเพราะคนที่ยิ่งใหญ่กว่าหนึ่งชีวิตในเราหนึ่งยอนห้า สี่ หนึ่งยอนสี่ สี่ A F F I R M A T I O N คำพูดของคุณเป็นประทีปสำหรับเท้าของฉันและเป็นแสงสว่างส่องทางของฉันในตัวคุณฉันเคลื่อนไหวและในตัวคุณฉันมีสิ่งมีชีวิตของฉันดังนั้นจึงไม่มีอาวุธใดๆที่จะต่อต้านฉันได้ฉันเกิดมาจากคำว่าดังนั้นฉันจึงทำลายไม่ได้พระวจนะของพระเจ้ามีชีวิตและดำรงอยู่ตลอดไปดังนั้นสันติสุขและความปิติของฉันจึงดำรงอยู่และคงอยู่ฉันแตะต้องไม่ได้ไม่สั่นคลอนและไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เพราะฉันเกิดมาจากคำและฉันใช้ชีวิตตามคำถวายเกียรติแด่พระเจ้าสูงสุดในนามของพระเยซูสาธุ ใบเสนอราคาเพิ่มเติม คำพูดของคุณเป็นประทีปส่องไปที่เท้าของฉันและเป็นแสงสว่างส่องทางของฉันสดุดีหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยห้า ดังนั้นพี่น้องที่รักของฉันจงแน่วแน่ไม่หวั่นไหวทำงานของพระเจ้าให้มากอยู่เสมอโดยรู้ว่างานของคุณในพระเจ้าไม่ได้ไร้ประโยชน์หนึ่งใครสิน สิบห้านาฬิกาห้าสิบแปดนาที มาเป็นผู้สนับสนุน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บี อี ซี โอ เอ็ม อี เอส ยู พี พี โอ อาร์ ที อี อาร์ สแลช เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สี่ แปด หนึ่ง แปด ห้า สอง อ่านเพิ่มเติม หนังสือ บอสำเนาความคิดของสมบัติจาก Amazon และหนังสืออื่นๆจากผู้เขียนพร้อมให้บริการทั่วโลกค้นหาต่อ Soft Treasure Digest และหากคุณอยู่ในสหรัฐอาณาจักรโปรดดูลิงก์ด้านล่าง ในโลกที่มีข้อมูลที่น่ากลัวและเป็นลบคุณต้องมี mindset ที่เหมาะสมและวัสดุที่เหมาะสมในการสร้างความเชื่อของคุณ ฉันขอนำเสนอเครื่องมือสร้าง mindset และศรัทธาที่ดีที่สุดให้กับคุณเพื่อความสำเร็จของคุณ ความคิดของสมบัติมีมากกว่าหนังสือเล่มนี้เป็นพลังในมือของคุณ คุณจะค้นพบในหนังสือเล่มนี้พลังสร้างสรรค์ของมนุษย์ความลึกลับที่เปิดเผยและความลับของพระคัมภีร์และวิธีการได้รับรางวัลทุกวันและประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์กับหลักการของพระคัมภีร์ ต่อ Soft Treasure Digest เจ็ด Books in วันเล่มหนึ่ง เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 Amazon Co ยู เค Ref ซี เอ็ม เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ พี เอ และหากคุณชอบหนังสือปกอ่อนโปรดดูลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้มีจำหน่ายทั้งแบบ Kindle และปกอ่อน ต่อ Soft Treasure Digest เจ็ด Books in วัน Volume เอช ที ที พี เอส ดับเบิลยู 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 Amazon Co ยู เค Ref ซี เอ็ม เอส ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ พี เอ คำอธิษฐานแห่งความรอด เราเชื่อว่าคุณได้รับพรจากโพสต์นี้ หากคุณไม่ได้รับความรอด หากคุณไม่ได้ต้อนรับพระเยซูคริสต์เข้ามาในชีวิตของคุณ และหากคุณต้องการสัมผัสชีวิตของพระเจ้าที่ฉันแบ่งปันกับคุณฉันขอเชิญคุณให้พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าแห่งชีวิตของคุณโดยอธิษฐานดังนี้ข้าแต่พระเจ้าข้าเชื่อด้วยสุดใจในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระเจ้าผู้ทรงพระชนตามโรมบทที่สิบแปด ฉันเชื่อว่าพระองค์สิ้นพระชนเพื่อฉันและพระเจ้าทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นจากความตาย ฉันเชื่อว่าวันนี้เขายังมีชีวิตอยู่ ฉันสารภาพด้วยปากของฉันว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของฉันตั้งแต่วันนี้ ด้วยพระองค์และในพระนามของพระองค์ฉันมีชีวิตนิรันดร์ ฉันเกิดใหม่อีกครั้งขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยชีวิตฉัน ตอนนี้ฉันเป็นลูกของพระเจ้าฮาเลลูยา ยินดีด้วยตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้า หากต้องการรับข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีที่คุณจะเติบโตในฐานะคริสเตียนโปรดติดต่อเราโดยโทรไปที่บรรทัดคำอธิษฐานของเราหรือส่งข้อความความรอดไปที่ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ศูนย์ หก เจ็ด หก หก สี่ สอง แล้วเราจะโทรกลับไปร่วมอธิษฐานกับคุณ เข้าร่วมกลุ่ม Facebook ของเรา เข้าร่วมกลุ่ม Facebook ของเราและแบ่งปันกับผู้อื่น เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก ดอท คอม โอ เอ็น แอล ไอ เอ็น อี ซี เอช ยู อาร์ ซี เอช แอล